สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะหมวดที่ผมอยากให้ทุกคนจำให้แม่นที่สุด นั่นคือ หมวดคำจำกัดความมาตรา สี่ ของพรบศุลกากร เหตุผลมีเพียงข้อเดียว เพราะถ้าคุณจำคำพวกนี้ได้ คุณจะตีโจทย์แตกทันทีทั้งข้อปรนัยและข้อสถานการณ์ กฎหมายศุลกากรจะง่ายขึ้นแบบเห็นผลเลยครับ คำแรก อากร หมายถึง อากรศุลกากรตามพรบนี้ และตามพิกัดอัตราศุลกากร มันคือเงินที่รัฐมีสิทธิ์เก็บจากสินค้าที่นำเข้าและส่งออก คำต่อมาคือ ของต้องห้าม คือของที่กฎหมายห้ามนำเข้าและห้ามส่งออกเด็ดขาด ส่วนของต้องกำกัด คือของที่ต้องได้รับอนุญาตก่อน ถ้าไม่มีใบอนุญาตถือว่าผิดทันที คำว่าผ่านแดน หมายถึงการขนส่งของผ่านประเทศไทย โดยไม่ใช้ประโยชน์ใด ๆ ในประเทศ และการถ่ายลำคือการย้ายของจากยานพาหนะหนึ่งไปยานพาหนะหนึ่งภายในด่านเดียวกัน คำที่สำคัญมากอีกคำคือ พนักงานศุลกากร ไม่ได้หมายถึงเฉพาะเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับ แต่รวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารเรือ เจ้าหน้าที่รัฐอื่น ๆ หรือบุคคลที่รัฐมนตรีแต่งตั้ง ทุกคนใช้อำนาจในกฎหมายนี้ได้เท่าเทียมกัน สุดท้ายคือคำว่า ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ใบขนทุกอย่างทำผ่านระบบหมดแล้ว กฎหมายถือว่ามีผลเสมือนกับเอกสารจริง ผิดในเอกสารเท่ากับผิดในระบบเท่ากันทุกประการ ถ้าจำหมวดนี้ได้ แปลว่าคุณผ่านด่านแรกของพรบศุลกากรเรียบร้อยแล้วครับ คลิปต่อไปเราจะเข้าสู่หมวดทำคะแนนจริง ๆ หมวดการจัดเก็บอากร และท้ายที่สุดผมอยากย้ำว่าการฟังคลิปจะช่วยให้เห็นภาพรวมได้เร็วขึ้น แต่การอ่านพรบฉบับเต็ม จะทำให้คุณเข้าใจระบบทำงานของศุลกากรแบบลึกจริง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามกดเซฟและแชร์ไว้ทบทวนได้เลยนะครับ แล้วไปลุยคลิปต่อไปพร้อมกันครับ